กราบสวัสดีกันด้วยนะครับ กราบสวัสดีกันด้วยนะครับมาพบกับช่อง P S C H A I A นะครับ วันนี้มาอยู่กับช่อง P S C H A I A นั่นแหละนะครับ วันนี้เห็นอะไรไหมเกม GTA V นะครับ ดูนะครับ คอมแค่ราคา หนึ่งพันหกร้อยหกสิบสี่ บาท เล่นอะไร เล่น GTA V ได้เฉยนะครับ ดูนะครับ เล่นให้ดูครับ นี่ครับ โอ้โห ภาพสวยด้วยนะ ดูดิ เห็นได้ชัดเลยนะครับ กล้อง เอ่อ ใครที่อยากได้ลิงก์ร้านนะครับ ไปดูไอคลิปที่อันนี้ผมได้อัพแรมเป็น ram แปดแล้วนะครับ ไปหาแรมเก่าๆมาใส่เอานะ ไปเจอนะ ในห้องเก็บของนะครับ นี่นะครับ มันปรับจอได้แค่นี้จริงๆนะครับ ขอโทษขออภัยด้วยนะ ที่มันปรับจอได้แค่นี้ นี่ครับ คลิปนี้ไม่มากไม่มีคลิปวิดีโอนี้ไม่ค่อยยาวนะครับ ถ่ายให้ดูนะครับ นี่ จริงนะครับ เป็นคอมผมเลยนะ คอมจริงๆผมเลย เคสวางไว้ตรงนั้นนะครับ เคสผมเอาไว้ตรงนั้น ต่อถึงนะครับ ราคา หนึ่งพันหกร้อยหกสิบสี่ บาท จอ สิบเจ็ด นิ้ว แต่ตอนนี้มี สิบเก้า นิ้ว ผมจะอัพให้เป็นแรม สิบหก นะครับ ในช่วงหน้า ตอนนี้รู้สึกว่าติด GTA V ไปแล้วนะครับ ก็ใครที่สนใจนะครับ อยากได้คอมแนวนี้หรือ หรืออยากได้อะไรก็คอมเมนต์มานะ คอมแบบนี้มันเล่น GTA V ได้ไงผมก็ไม่รู้ การ์ดจอก็ไม่มีนะครับ เล่นลื่นๆเลยนะ ไม่แหลกเลยนะ ตามที่เห็น โอ้โห ตอนนี้ผมขี่ชนของอะไรมั่วซั่วหมดอ่ะ ผมลงรถเลยนะครับ ดูนะครับ กระโดดนะครับ ดูดูดู เดี๋ยวผมวิ่งไปเอารถถังขยะคันนั้นให้ดู ไม่รู้ผมจะไปปล้นทำไมรถแรงๆมีให้ขับนะนี่โอ้ มันไปแล้ว บีบแตรใส่ด้วยนะครับ ก็ส่วนใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ เพื่อตอนนี้ผมเล่นมือเดียวนะ เดี๋ยวผมเอาขาตั้งกล้องตั้งไว้ นี่นะ ผมตั้งให้ดู นี่ ผมจะได้เล่นสองมือไปด้วยนะ อ้าว ทำไมไม่เห็นวะ อ่ะ พลิกมาอีกด้าน อาจจะดูกลับด้านนะครับ ท่านผู้ชมที่ดูอยู่นะครับ ตอนนี้ อ่ะ เห็นแล้วนะครับ เอ๊ะ เห็นไม่มาก ไม่ว่า อ่ะ ไม่เป็นไร นะครับ เล่น GTA V ให้ดู อี พี หนึ่งนะ อันนี้เป็น อี พี แรกเลย เฮ้ย ไอ้แก่ขอยืมรถหน่อยนะ คลิปนี้จะเป็นคลิปที่หยาบคายนะครับ โอ้โห คนดำด้วยนะครับ ดูนะครับ โอ้ไม่คิดเลยนะครับคอมแบบนี้เล่น GTA V ได้ ใครก็ ผมซื้อมาในราคาแค่นี้ คุ้มมากนะ คุ้มที่แบบมันเล่น GTA V ได้อะ ส่วนอันนี้จะเป็น ไอ ดี Steam นี่อู้โอ้โหผมขับรถ อ้าว นี่ไงเจอสิบล้อแล้วทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผมช่วงนี้ผมบ้ารถสิบล้อนะครับ ขอ พี่ครับ ผมขอสิบล้อหน่อย อ้าวเขาจะทำหน้าที่เขาครับ แต่ผมไม่ให้ทำหน้าที่ครับ โอ้โห ตอนนี้ติดดาวแล้วนะครับ ไปครับหนีก่อนนะ โอ้โห ตำรวจครับ โอ้โห ตายครับ สมน้ำหน้าครับ คลิปนี้เล่นเอามันอย่างเดียวนะ ไม่เลวไรนะ เดี๋ยวถ้ามีเลวไรเดี๋ยวผมทำคลิปนะ ผมจะพัก จี ที เอ San ก่อนนะครับ แล้วก็จะเปลี่ยนมาเป็น GTA V นะ เลวไรอ่ะ ไม่แน่ก็ ยังต้องทำอยู่นะ จี ที เอ San ออนไลน์นะครับ ต้องทำอยู่นะครับ ผมต้องทำอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวตอนนี้ขับรถหนีตำรวจก่อนนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวหนีตำรวจครับ หนีตำรวจครับ ผมออกนอกเมืองครับ ดูรถรถถังขยะแต่งซิ่งนะครับ ดูตรงนี้รถเยอะ ดูตำรวจมันไม่ยอมครับ ดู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 มันดูมัน มันไม่ยอม มันไม่ยอมให้ผมหนีออกจากเมืองนะ รอบนั้นผมก็หนีมาทางนี้นะ เนี่ยมันดักแล้ว มันดักข้างหน้าครับทุกคน ผมต้องการรถเก๋งอะเมื่อกี้มีรถเก๋งเต็มเลย ผมไม่น่าขับคันนี้มาเลย ไม่รู้ตอนนี้มันอยู่ตรงไหนอ๋อมันอยู่ข้างหน้าผมเลย เดี๋ยวเดี๋ยว ผมลงไปผมตายแน่นอนอ่ะ ผมหนีได้อ่ะ เนี่ยรถผมใหญ่ครับ รถผมมันรถคันใหญ่ครับ ไม่ใช่รถบัสนะ มันอืดมากครับจะหาขับรถบัสหนีตำรวจนะ ผมลองขับแล้วนะรอบแรก แล้วตอนนี้ผมผมจะเล่นให้ดู ผมเล่นมาหนึ่งชั่วโมงยังวะ ถึงยังวะหนึ่งชั่วโมง ไม่รู้เหมือนกันนะ ดูกลับด้านไปก่อนนะ เดี๋ยวผมปรับมุมกล้องทีหลัง ก็ส่วนใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ อยากให้ผมทำอะไรกับเกี่ยวกับเกม GTA V นะครับ บอกผมได้ คอมเมนต์ได้นะครับ คอมราคาแค่นี้สามารถเล่น GTA V ได้ อู้ เครื่องบิน เห็นเงามันอยู่ด้านหน้านะครับ โอ้ยตำรวจเลิกตามได้ไหม เปิดวอวออยู่นั่นแหละ โอ้โห รำคาญ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง หาจุด อืมเฮ้ย ตรงนี้แหละเฮีย ตรงนี้ดีกว่า ไม่ ลงจากรถก่อน ไม่น่าปล้นรถสิบล้อมาเลย ไม่น่าบ้าเลยนะ ไอ้เหี้ย กูวิ่งแล้ว ไอ้เหี้ย กูวิ่งแล้ว ทรงนี้กูวิ่งเลยครับ อือหือ โดดได้โดดครับ ผมจะเอารถเก๋ง ผมจะเอารถเก๋ง เร็ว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  โอ้โหแล้วโอ้โหตอนนี้ผมใจสั่นนะครับ หนีตำรวจนะครับ เอารถเล็กครับเปลี่ยนรถเล็กเลยนะครับ รถ size mini นะครับ ผมเรียกว่ารถ size mini อุ้ยหนีตำรวจได้เร็วอ่ะ รถ size mini แบบนี้ ไม่รู้มันพิมพ์สูตรยังไงนะในเกม นี้ ตอนนี้ผมหนีออกจากนอกเมืองครับเฮ้ยตอนนี้ไม่มีตำรวจว่ะตามมาไม่มีตำรวจตามมา ดีเลยครับอย่างนี้ผมจะรอดจากคดีแล้วโอ้โห ยิบหายแล้วตอนนี้ ลงน้ำไหมอย่าลงน้ำอย่าลงน้ำมีรถคันนี้แค่รถคันเดียว เฮ้ยดาวหายดีดาวดาวโอ้โหตอนนี้ตอนตอนนี้ต้องหนีก่อนนะครับ รู้สึกว่าต้องหนีก่อน คุมรถไม่อยู่อ่ะ อันนี้พูดจริงนะ จะหายแล้วโอ้จะหายก็ไม่หายวะ หายแล้วครับหายติดตามแล้วเย่ ไม่ต้องไปกังวลนะครับฝั่งนู้นฝั่งอะไรอ่ะ อย่าข้ามไปไหม เดี๋ยวหาทางข้ามไปก่อนนะครับ ฝั่งนู้นนะนะฝั่งนู้นโน่นโน่นโน่นเอออุ้ย ลืมมองทางนะครับเอาลุง มึงยืนขวางทางมึงเหี้ยอะไรไอ้สัตว์ คลิปนี้มีความหยาบคาย อย่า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 ใช่ อืมเขาจอดรถพักอะนะ ส่วนเราไปปล้นรถเขามานะแลกกับรถสิบล้อ <laughs> ถ้าลงวัดเดียวผมว่าคอมผมระเบิดแน่นอนนะ อันนี้เล่นไม่มีมอดนะครับปรับกราฟิกยังไม่ทันได้ปรับเลยนะต่ำยังไม่ทันได้ปรับต่ำเลยนะเนื่องจากเล่นเลยนะ ข้อดีของ จี ที เอ V นะครับมีเนื้อเรื่องเหมือนกันนะมีมีเนื้อเรื่องแต่ว่า เนื้อเรื่องที่ว่านั้น สามารถมันเป็นเกาะเดียวกันอะเหมือนเกาะเดียวกันกับรถสัตว์โอ้โหเหี้ย โอ้ดูดิตำรวจแม่งดักตรวจอะไอ้เหี้ยเกมนี้สมจริงมากนะครับ อุ้ยเนี่ยผม พี่สิบล้อไอ้เนี่ยแหละผมควรทำงานแบบอาชีพแบบเนี้ย ให้มันสุจริตนะไม่ใช่แบบไปทำงานพวก อะไรนะ จี ที เอ แซนผมทำงานก็ผมจะขับแต่รถพ่วงนะไม่รถพ่วงก็ อะไรอะ ผมยังไม่เคยทำงานอ่าอันนี้น่าจะไม่มีมอดนะก็น่าจะแบบเล่นได้สบาย เกม จี ที เอ V ผมเล่นมาแล้วหนึ่งชั่วโมงนะไม่มีปัญหาไม่มีความร้อน ปัญหาใดๆไม่มี เออ งานอ่าอันนี้น่าจะไม่มีมอดนะก็น่าจะแบบเล่นได้สบาย เกม จี ที เอ V ผมเล่นมาแล้วหนึ่งชั่วโมงไม่มีปัญหาไม่มีความร้อน ปัญหาใดๆไม่มี เออ ดีอยู่ผมว่า ซื้อคอมมาราคาแค่นี้ อุ้ย มันขับมาชนผมเองนะครับ เดี๋ยวผมหารถใหม่ก่อน ตอนนี้ผมอยากได้รถใหม่นะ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  ผม ตอนนี้ผมชอบ จี ที เอ V มากนะ ชอบมากนะครับ เกม จี ที เอ V ส่วนใครที่ถามผมว่า เออ ไม่มี ผมลืมแล้วนะครับ ใครที่อยากถามอะไรผมคอมเมนต์มา เฮ้ย เอฟ สิบหก ไม่ใช่ เกมนี้ ผมคือผมอยากได้โน้ตบุ๊กมากกว่านะครับ มันเอาออกไปเล่นด้านนอกได้ แต่อันนี้มันเป็นคอมไง นั่งเล่นอยู่บ้าน เออ ไม่เป็นไรนะครับ ซื้อมาราคาแค่นี้ก็คุ้มแล้ว ใครตามข้างหลังผมมาวะ ผมขับรถไม่เป็น ผมจะเปลี่ยนรถก่อนนะ ตอนนี้ผมต้องหนีก่อน ไอ้นี่ ไอ้รถ ไอ้จุดสีแดงๆนะ มันตามผมมา ตำรวจหรือเปล่าวะ อืม ตำรวจก็ติดดาวอีก เดี๋ยวตอนนี้ผมดักก่อน ผมดักก่อน ตอนนี้กูดัก ตอนนี้ผมดักก่อน รถคันนี้รู้สึกไม่แรงนะ เฮ้ย รถสิบล้อ ผมต้องการรถสิบล้อ ผมต้องการรถสิบล้อ กูต้องได้สิบล้อ ผมต้องคือ แฟง แฟงกลิ้งนะครับ เฮ้ย รถหกล้อ รถหกล้อ เฮ้ย กูขอรถมึง มึงจะบีบทำเหี้ยอะไร มึงลงมา เออ ขออย่างสุภาพนะ เอารถเก๋งกูไป
Then no one's alternative. And when everyone is original in exactly the same way,
มันก็ไป ได้ แต่มันไม่ยอมไปนะอ๋อ
then no one is very original.
มัน ติดผมเออ ผมลืมไป
And I've been worrying about this a lot and occasionally playing some free-form jazz while thinking about it.
สมจริงมากนะ ครับเกมนี้ มันก็ดีกว่า
I sold my llama a long time ago.
จีที เอ แสน ภาพจะโคตรดินน้ำมันเลยนะ
It was a metaphorical
ที่ผมเล่นอยู่ตอนนี้ โอ้โห ผมรถล้ม ชิบหายแล้ว โอ้ย ผมเจ็บมาก ตอนนี้ โอ้ย แผลเต็มตัวเลย ทำทรงเหมือนไม่เจ็บนะ นี่มาแล้ว เฮ้ย หยุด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  มึงหยุด เออ มึงหยุด มึงหยุด ไอ้รถสิบล้อ กูต้อง พี่ผม พอดีว่าผมขอยืม พี่ดำครับ ขอยืมรถหน่อยครับ โอเค ขอบคุณมากนะครับ รถกู รถกู ฮ่าฮ่า อย่าหวังเลยว่าจะได้รถ เอ็น พี ซี อยากได้รถคืนนะครับ ไม่ให้ <laughs> มันขนอะไรมาวะเนี่ย โอ้โห มาดูขนขยะมา ผมไม่ได้เอารถมันมาขับเล่นนะครับ ผมเอามาทำลายอะ เฮ้ย มึงจะเอาเรือไปไหน เอาปล่อยให้เขาเอาไปอ่ะพ่วงเขาหลุดเลย เฮ้ยมันหาเรื่องเฮ้ยไอ้กระบะอิซูซู อ้าวมันยกนิ้วกลางใส่ผม อ่าลงก็ลงพร้อมกันมา ไอ้ไอ้ช่างอันเฮ้ยช่างอัน อะไรมึงอะไรมึงไอ้ไอ้พ่อน้องออนิว กูทำที่อะไรผิด เออเออผมก็ทำผิดนั่นแหละเออแม่งเอ้ย ขอกระบะออนิวมันนะ ผมชั่วจัดเลยแม่ง ทำร้ายเขาไม่พอนะครับเอากระบะเข้ามาอีก เหยียบซ้ำไปดีอ๋อติดดาวอีกแล้วโอ้โห กระบะซิ่งครับอืม ตอนนี้หาทางเข้าเมืองก่อนนะ ผมจะเล่นให้ครบหนึ่งชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวเราเล่นให้ครบหนึ่งชั่วโมงก่อน หมายถึงที่ผมเล่นมานะครับเดี๋ยว ขออนุญาตกินยาก่อนนะครับ มันเป็นยาก่อนอาหาร กินก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวขับรถต่อนะ มาจอง ไม่รู้อ่ะแปลว่าอะไร อือหือสบายครับ อุ้ยกระบะเขาพังแล้วนะครับ ผมควรเปลี่ยนรถเดี๋ยวผม เดี๋ยว เออผมยังติดดาวอยู่เออมันเป็นเมืองนะครับ เสาไฟฟ้านี่ไม่แข็งหรือเปล่า อะไรอะไรแจ้งยกควายใส่เอง โทษฐานเจ้าของรถกระบะคันนี้นะครับยกนิ้วกลางใส่ผม มันอยากยกใส่ผมเอง ช่วยมันไม่ได้นะครับ เดี๋ยวโดนจับไป ผมยอมตายว่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มาดิมึงก็มาสิไอ้เจ้าหน้าที่ เจ้าหน้าที่หมดปัญจนปัญญาโอ้โหผมนี่หมดจนปัญญาเลยนะครับโอ้จบคลิปเพียงแค่นี้นะครับไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย